สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel Bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักกันสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สำหรับคนโสดนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีความเย็นมากขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณได้โตเป็นผู้ใหญ่แบบข้ามวันข้ามคืนน่ะ โลกของคุณอยู่ไม่อยู่มันกว้างขึ้นจนคุณเองรู้สึกว่า โอ้โห พลาดมากๆเลยที่ผ่านมาเราทำตัวเป็นเด็กมาโดยตลอดอย่างเงี้ยนะ คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดที่สุดเสียใจที่สุดมานะคะ นับครั้งไม่ถ้วนมาเหมือนกันนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า ครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเจ็บที่สุดเลยอะ บางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงเป็นรองตลอด ทำไมมันถึงมีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่เข้ามาในความสัมพันธ์ มันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าตัวเองอะกลายเป็น เหมือนกับ second choice อะไม่ใช่ตัวเลือกแรกอะทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆเลย แล้วก็ออกแนวแบบ ตรมใจอะบางคนอะนะคะ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นว่าคุณได้ได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากความเจ็บปวดของคุณเหมือนกันนะ มันทำให้คุณได้เห็นความจริงที่คุณละเลยหรือว่าคุณมองข้ามมาโดยตลอด บางคนเนี่ยตอนที่มีแฟนมีคนรักคุณทุ่มเทนะคะ ไม่ว่าจะทั้งกายทั้งใจคุณแบบดีโวตมากๆอ่ะ คุณยอมทุกอย่าง คุณทำให้เขาทุกอย่าง รักคนรักมากๆ รักจนลืมรักตัวเอง รักจนลืมรักพ่อแม่ รักจนลืมรักครอบครัวของเราเองอะตรงเนี้ยที่เราลืมไปเลย เราแบบ เฮ้ย คนรักของเราต้องมาเป็นแบบ first priority นะ อันดับหนึ่งใน list เลยอะ เวลาที่มีคือ อุ๊ย คนรักอยากที่จะไปเที่ยว อุ๊ย ทำอาหารให้คนรักดีกว่า แต่พอพูดถึงพ่อ พูดถึงแม่ พูดถึงพี่น้อง เราออกแนวแบบ เอาไว้ก่อนได้ไหมอะ เราตอนนี้ไม่มีเวลาว่างเลย หรือว่าถ้าสมมติเขาโทรมา เราเองอาจจะรู้สึกปัดอะ รู้สึกรำคาญมากๆเลยกับความเป็นห่วงของเขาอะไรอย่างเงี้ย มัน มันออกแนวแบบพอวันหนึ่งที่ความรักจบลง คุณ รู้สึกว่า โอ้โห เหมือนโลกมันถล่มเลยอะ รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันจบแล้วอะ วันที่คุณต้องเศร้า วันที่คุณต้องเสียใจ วันที่มันมีแต่น้ำตา ความจริงอะ มันปรากฏเลยนะ เพราะมันมีแค่ครอบครัว มันมีแค่พ่อแม่เพื่อนฝูงของเราอะ ที่ยังอยู่ข้างๆเรา ทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกละอายใจมากๆเลย เพราะมันเหมือนกับที่ผ่านมา คุณอะได้ละเลยพวกเขา คุณหันหลังให้กับเขา แต่พอวันหนึ่งที่คุณมีปัญหา คนเหล่านี้ไม่เคยที่จะหันหลังให้กับคุณเลย แต่ในทางกลับกันน่ะ คนที่บอกกับคุณว่ารักนักรักหนาแคร์เราโอ้โหเราอะมาอันดับแรกเลย สำหรับเขาแล้วจะอยู่กับเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณไม่เคยเห็นเงาเขาเลยอะเขาหายไปกับสายลม มันเหมือนกับทำให้คุณได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับคุณไม่เคยมองเห็นมาโดยตลอดอะเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นเด็กน้อยที่เอาความรักมาเป็นอันดับแรกของชีวิต เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องอื่นๆ เอาลองไปก่อนเลยล่ะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ยุ่งอะไม่สนใจ แต่พอมาวันหนึ่งที่มันตาสว่างแล้วอะเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่ จะเห็นเรื่องของความรักเป็นรองแล้วนะตอนเนี้ย มันกลับกลายเป็นว่าคุณโฟกัสเรื่องของครอบครัว เรื่องของการดูแลพ่อแม่พี่น้อง เรื่องของการรักษาใจของเรา พยายามที่จะทำชีวิตของเราให้มันดีขึ้น ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ตอนเนี้ยเวลาที่คุณมองชีวิตของคุณ เรามองว่าคุณไม่ได้มองแค่ตัวของคุณนะ แต่คุณมองไปถึงคนข้างหลังของคุณ คุณใส่ใจเขา คุณรู้สึกว่า เขาพวกเนี้ยคือ true love คือเลือกคือรักแท้ที่สุดแล้วอะคือคนที่คุณไม่สามารถที่จะหาได้จากที่ไหนอีก มันก็เลยทำให้มีแรงอะมันมี แรงที่มากระตุ้นผลักดันที่ทำให้คุณอยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตอนเนี้ย ชาวธาตุดินหลายๆคน คุณเองอาจจะยอมทำงานหนักมากๆ หรือว่ามีการพยายามอะที่จะเหมือนโอเคมาลองกันอีกตั้ง เรื่องของการงานอยากที่จะทำให้ตัวเองอะอย่างน้อยมีงานที่มั่นคง สามารถที่จะ support ดูแลคนที่เรารักได้อย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับเมื่อก่อนอะคุณออกแนว extreme มากๆเลยนะในเรื่องของความรักก็คือทุ่มให้กับความรักแบบสุดใจอะแต่พอมาตอนนี้คุณก็ยังคงความ extreme อยู่ อาจจะไม่ได้ไปในเรื่องของความรักละ แต่คราวนี้มาในเรื่องของความมั่นคง มาในเรื่องของแบบการที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันมี หลักฐานหรือว่ามันมีเขาเรียกว่า พื้นฐานที่ดีอะให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารัก และเราเองก็อาจจะมองว่าเรื่องการงานก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเราได้ ทำให้เราสามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณก็คือบ้างานไปเลยอะตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับมีอะไรให้ทำคือคุณทำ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 แล้วคุณเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากเป็นอันดับต้นๆเลยตอนนี้นะคะ แต่ถามว่ามันมีความรักครั้งใหม่มาไหม มันมีนะ มันมีมาตลอดเลย ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณเลือกมากขึ้น คุณคิดมากขึ้น คุณไม่ได้แบบ โอ้โห ไม่ว่าใครจะเข้ามาคุณก็ตอบรับอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุณเองค่อนข้างที่จะมองละว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วอะสามารถเข้ากับครอบครัวได้ไหม อันนี้เป็นคำถามแรกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขารักเราอ่ะเขาจะรักครอบครัวเราไหม Love me love my dog ไหม ไม่ใช่ว่ารักแต่ฉันนะ แต่ตัดหางปล่อยวัดครอบครัวของฉันอย่างเงี้ยก็ไม่ไหว คุณต้องการคนที่เหมือนกับรักครอบครัวและก็อยากที่จะสร้างครอบครัวไปพร้อมๆกับคุณได้เหมือนกัน แล้วข่าวดีนะคะ ก็คือคนคนนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ในช่วงนี้นะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองก็ได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เป็นคนที่ออกแนวแบบ family oriented มากๆเลย คือค่อนข้างรักครอบครัวชอบอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ย หรือว่าครอบครัวของเขาอ่ะ ก็คือมาจากครอบครัวใหญ่มากๆเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะ เป็นคนที่แบบรู้จักเอาใจคนอื่น ใส่ใจคนอื่น แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่เก่งมากๆเลยคนคนนี้นะคะ มีความมั่นคงอยู่ในตัวค่อนข้างสูง ออกแนวแบบ มีฐานะอะ คนคนนี้คือไม่ลำบากอะ ทำให้คุณมองเห็นความสัมพันธ์ในแง่ที่มันมีความมั่นคงมากกว่าเดิม และมันมีความสดใสอะใน ในเรื่องของความรักอะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวย ไม่ใช่ความรักในแง่ที่แบบโหรักกันแบบหลุดโลก รักแบบสุดโลกเลยอะไรเงี้ย คุณมีสติมากขึ้น คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีความเป็นผู้ใหญ่ มันคุยกันในภาษาของการที่มองอนาคตว่าตอนนี้เราต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ เป้าหมายของความสัมพันธ์คืออะไร แล้วเราจะทำยังไงที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้น เราคิดว่า ความสัมพันธ์น่ะ มันมีทั้ง passion มันมีทั้ง determination นะคะ ก็คือมันมีทั้งความรักนะ แต่มันก็มีในเรื่องของความทะเยอทะยานหรือว่าเป้าหมายด้วยเหมือนกันน่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ สามารถไปได้แบบไกลมากๆเลย แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ครอบครัวของคุณแฮปปี้ด้วยเหมือนกัน เรารู้สึกว่าด้วยความที่เขาเข้ากับผู้ใหญ่เข้ากับคนง่ายอ่ะเอ่อเขาสามารถเข้ากับคนในครอบครัวเข้ากับเพื่อนฝูงของเราได้ ทำให้เราเองรู้สึกว่าเราอ่ะ เหมือนกับ ได้เพื่อนสนิทที่สุดอีกคนนึงมา หรือเราได้พี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวอีกคนนึงเข้ามา เพราะคนคนนี้เข้ามาแล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่าแปลกแยกอะแต่เข้ามาแล้วเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้ครอบครัวของเราเองก็มีความสุข เพื่อนเราเองก็มีความสุข คนรอบข้างเราเองก็มีความสุข มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณสามารถสบายใจได้อะว่าทุกคนมีความสุขหมดเลยนะคะ แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างสิ่งสองสิ่ง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกว่าถ้าสมมติจะเลือกคนรักต้องหันหลังให้กับครอบครัวนะ หรือถ้าสมมติจะเลือกครอบครัวต้องหันหลังให้กับคนรักนะ ไม่ได้เป็นความแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณสามารถโฟกัสกับสิ่งสองสิ่งได้ในเวลาเดียวกัน และสิ่งสองสิ่งนี้มันสามารถเข้ามาแบบทำให้ชีวิตของคุณ balance ได้อะอยู่ใน balance ที่ดี เป็นอะไรที่ happy มากๆเลยนะสำหรับชาวธาตุดิน เราคิดว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมันเป็นความเรียบง่าย แต่ไม่ใช่คนทุกคนที่จะสามารถสัมผัสสิ่งสิ่งนี้ได้ในชีวิตอะนะคะ มีความ special อยู่ในตัวนะ แล้วก็เราเห็นความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยว่ามันมีความมั่นคงนะ มันสามารถไปได้ไกลระดับที่ว่าคุณสองคนอาจจะ commit ในความสัมพันธ์ว่าเป็นเอ่อ status ของการเป็นแฟนกัน แล้วก็พัฒนาไปเป็นเขาเรียกว่า คู่ชีวิตกันได้อะอะกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เรียกได้ว่าเข้ามาเปลี่ยนนะ เข้ามาเปลี่ยนมุมมอง เข้ามาเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในชีวิตของคุณไปเลยอะแล้วเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย คนรักของคุณนะ สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนทั้งเพื่อน เป็นเหมือนทั้งแบบคนในครอบครัวให้กับคุณนะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ในวันที่คุณมีทุกข์ ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้จะหันหลังไปชนกับใครดีอะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มันเหมือนกับมีปัญหาเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นปัญหาจากในเรื่องของการทำงาน หรือว่าปัญหาในเรื่องอื่นๆอะนะคะ มันเหมือนกับคุณเองอะรู้สึกว่าบางทีบางปัญหามันมันหนักนะ แต่มันก็ไม่ได้หนักมากถึงขนาดที่ว่าเรารู้สึกว่าเอ่อมันมันโฮไม่ไหวอะมันมันมันแบกไว้ไม่ไหว แต่มันก็คือเป็นปัญหาที่หนักใจแล้วทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข แล้วคนรักของเราอะ ก็ไม่เคยปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกคุณไม่มีความสุข คนคนนี้พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความโดดเดี่ยวเลยในความสัมพันธ์น่ะ เขาเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นเหมือนทั้งเพื่อนที่สนิทที่สุดให้กับคุณ แล้วก็เป็นเหมือนกับ ครอบครัว เป็นเหมือนบ้านให้กับคุณ ให้คุณรู้สึกอุ่นใจ เมื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้แบบ อยู่กับเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้คุยกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคำว่าคู่ชีวิตอะ มันคือคนคนนี้จริงๆอะ เป็นคนที่พิสูจน์แล้วอะนะคะ เวลาเข้ามาพิสูจน์ให้กับคุณว่าเขาเป็นเหมือนกับ รางวัลล้ำค่าคนคนนี้ทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าจุดเด่นเลยนะคะ ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดกันนะ ว่าอาจจะอยากขยับขยายในเรื่องบ้าน บางคนอาจจะมีการซื้อบ้านเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต่อเติมบ้านนะคะ ซื้อของเข้าบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า อาจจะมีการที่ มีสมาชิกครอบครัวนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่ตัวคุณกับคนรักของคุณนะ อาจจะเป็นแบบ คุณแม่ของคนรักของคุณนะคะ หรือว่าคุณแม่ของคุณก็ได้ที่อาจจะมาช่วยอยู่ที่บ้านด้วยกันอะเหมือนมาช่วยดูแลบ้านมาช่วยดูแลลูกของคุณ ให้ในเวลาที่คุณไม่อยู่ มันกลายเป็นว่าบ้านของคุณอะมันมีเสียงหัวเราะมากขึ้นกว่าเดิมในตอนนี้มันมีสมาชิกมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขในในรูปแบบที่ว่ามันมีความวุ่นวายนะ แต่มันก็มีความสุขอะมันมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้าง enjoy กับชีวิตในช่วงตอนนี้ มันเหมือนกับทุกอย่างมันดู complete มากๆ ทุกอย่างมันดูแบบลงล็อกอะถามว่ามันมีความเศร้า มันมีความทุกข์ไหม มันมีความทุกข์แหละ แต่ไอความสุขที่คุณเจออยู่ การที่คนรักของคุณเป็นคนที่เป็นแบบเหมือนที่พึ่งให้คุณ เป็นทุกอย่างให้คุณได้เลยอะ มันทำให้ทุกๆวันอะมันดูง่ายขึ้น มันทำให้ทุกๆวันมันมีแรงที่จะไปต่อได้อะนะคะ แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการที่แบบไปช้าๆนะ มันไปในรูปแบบเดิม มัน repeat แบบเดิมกันนะคะ แต่มันมีความมั่นคง มันมีความเสมอต้นเสมอปลายอะคุณรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหันไปข้างๆคุณ จะมีคนคนนี้อยู่ข้างๆคุณเสมอ และคุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรู้สึก หวาดผวา หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรู้สึกหวาดระแวงเลยอะว่าเขาจะไปมีคนอื่น หรือว่าเขาจะมองคนอื่นไหม เพราะคำตอบคือมันค่อนข้างชัดเจนว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณน่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความ เขาเรียกว่ามันมีความเชื่อใจระหว่างคนสองคนที่มันสูงมากๆอะแล้วคุณเองกับคนรักของคุณอะมี connection ระหว่างกันอะที่มันมันไม่มีอะไรสามารถมาแทนที่ได้เลยอะคนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆในชีวิตของคุณ และคุณเองก็ถือว่าเป็นเหมือนกับคนที่สำคัญที่สุดของเขาเหมือนกันน่ะนะคะ มีแต่คิดว่าอยากที่จะทำยังไงให้ครอบครัวมันมีความสุขมากขึ้น ครอบครัวมันขยายแล้วมันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอย่างเงี้ย แล้วคนรักของคุณอะเหมือนกับ love me love my dog เขาไม่ได้รักแค่ตัวของคุณแค่คนเดียว เขารักครอบครัวแล้วเขา treat ครอบครัวของเราเหมือนครอบครัวของเขาเอง เขาอาจจะ treat พ่อแม่ของคุณเหมือนพ่อแม่ของเขา มีการดูแล มีการที่แบบอาจจะมีการ support ทางด้านการเงินด้วยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่แปลกแยกอะ่ะ มันมีความ smooth มันมีความสุขในทุกๆวันแบบเนี้ยนะ หาไม่ได้ง่ายๆนะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ คือ the present คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเหมือนของขวัญให้กับคุณก็เรียกอย่างนี้ได้เลยนะ เป็นคนที่ทำให้คุณนะคะ กลับมามองตัวเองแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเรามีค่ามากขึ้นนะ มันเหมือนกับเราไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะมีค่าขนาดนี้ แต่คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ทำให้เรามองเห็นคุณค่าที่เรามี เขาเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขได้ เข้ามา support เราอะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเขาทำให้เราโฟกัสกับในเรื่องของปัจจุบันณตอนนี้มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนเราเคยแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าไม่ว่าจะคบอะไรกับใคร เราเหมือนมีการวาดฝันนะว่าโอ้โหวันข้างหน้านะ เราสองคนแบบต้องดีแน่ๆเลย เราต้องแบบแต่งงาน เราต้องมีลูกกันอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีบ้านใหญ่ๆ แต่พอมาถึงวันนี้มันเหมือนกับ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆอะในในอนาคตเอ่อในในเรื่องของปัจจุบัน แล้วทำให้คุณไม่ได้อยากที่จะไปโฟกัสกับเรื่องอื่น คุณอยากที่จะทำวันนี้ให้มันดีที่สุด เพราะคุณมีความสุขแล้วอะกับการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมาเติมเต็มคุณขนาดนี้นะคะ Romantic feelings and passion นะคะ อืม ไพ่เข้ามา confirm นะ มันมีความรู้สึกที่มันลึกซึ้งระหว่างคุณสองคน มันมีความโรแมนติก มันมีความรู้สึกดีๆ มันมีความรู้สึกที่ว่า มันใช่อ่ะ มันใช่คนคนนี้มากๆเลย แล้วก็มัน real มันแท้จริงความรู้สึกครั้งเนี้ย มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราคิดไปเอง หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราว เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีความจริงจังมากๆอะนะคะ แล้วก็ make the effort นะ ตอนนี้เนี่ยคุณสองคนนะคะก็ต้องพยายามในการที่จะเหมือนกับ ประคับประคองความสัมพันธ์นะที่มันดีอยู่แล้วอะให้มันดีขึ้นไปอีกนะคะเอ่ออย่าเพิ่งแบบเหมือนกลัวอย่าเพิ่งแพนิคไปก่อนนะหลายๆคนนะคุณเองอาจจะรู้สึกกลัวมากๆเลยว่าเอ๊ะความสัมพันธ์อะมันจะไปรอดหรือเปล่าเพราะว่าคุณเจอมาค่อนข้างเยอะคนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากๆเลยอะแต่มันลึกๆในใจของเราอะมันอาจจะมีแบบด้าน devil ที่พูดเฮ้ยมัน too good to be true หรือเปล่าอะมันดีมากขนาดเนี้ยเอ่อมันจริงหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าเฮ้ยมันดีนะแล้วมันเป็นจริงแล้วนะไพ่เข้ามาตอบคำถามให้กับคุณนะคะแล้วก็บอกว่า ให้คุณอะพยายามต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่ามานั่งใส่ใจในเรื่องของแบบ บางทีอาจจะมีความคิดในด้านลบๆอะไรเงี้ยนะอย่าไปคิดในด้านนั้นให้คิดในด้านบวกเข้าไว้นะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ตอนนี้เหลือแค่คุณนะที่ต้องพยายามที่จะแบบทำ part ของคุณให้ดีที่สุดเหมือนกันเนาะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ไพ่ใบแรกเลย Energy Field Adjustment คนรักของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับ มันมันมีพลังงานอะที่ว่าต่อให้อยู่ข้างนอกบ้านอะมันมีความเป็นลบมากแค่ไหน หรือคุณอาจจะเจอกับความดราม่า คุณอาจจะเจอกับปัญหาร้อยแปดพันเก้าแต่พอคุณกลับมาบ้าน คุณกลับมาเจอกับคนรักของคุณอะคนคนนี้เป็นเหมือนพลังงานบวก เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ให้กับคุณ ที่ทำให้มันเหมือนกับเปลี่ยนพลังงานไปได้เลย คุณรู้ว่าถ้าสมมติคุณเจอเขา คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้กลับมาบ้านอะทุกๆอย่างคือเปลี่ยน คุณรู้สึกว่าอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง อยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากๆอะนะคะ คนคนนี้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็น security ให้กับคุณนะ เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ของคุณนะนะ เป็นบ้านอะอืม คนคนนี้ past life relationship เรารู้สึกว่าคุณสองคนน่ะที่ผูกพันกันขนาดนี้ที่รักกันขนาดเนี้ย มันเหมือนกับคุณสองคนอาจจะเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ หรือมันมีความผูกพันกันมา ถ้าสมมติเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นะ มันมีความผูกพันกันมา แล้วมันทำให้มันเหมือนกับบอนน่ะ สายสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันยากมากๆเลยในการที่จะตัดให้มันขาด แล้วก็ reconciliation นะคะ มีการกลับมาระหว่างคุณสองคนที่ต้องมาเจอกันอะบางคนอย่างที่บอกคือมันเหมือนกับเคยเจอกันมาในอดีตชาติ แล้วกลับมาแล้วต้องมาเจอกันในชาตินี้ เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกันไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะต่อให้ทะเลาะกันหรือมีอะไรที่มันต้องแบบพรากจากกัน แต่ยังไงมันก็จะกลับมาเจอกันตลอดเลยอะมันไม่เคยที่จะตัดกันขาดหรือว่ามันเหมือนต้องวกกลับมาเจอกับคนคนนี้จนทำให้ไม่สามารถมองคนอื่นได้อีกอะนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย worth waiting for การมาเจอกับคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับมาในในเวลาที่ใช่และเป็นคนที่ใช่อะทำให้การรอคอยที่ผ่านมาสำหรับคุณอะมันมีค่า การที่ได้มาเจอกับคนคนนี้มันกลายเป็นว่าทุกๆอย่างมันมันดูลงล็อกไปหมดอะทำให้คุณรู้สึกได้จริงๆอะว่าถ้าคนที่มันถูกเวลาแล้วมันเป็นคนที่ถูกอะ ทุกๆอย่างมันดูแบบง่ายไปหมดเลยอะ เนี่ยมันเหมือนกับ การรอคอยของคุณอะมันมีรางวัลที่มันมันมาในตอนท้ายอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะคือเราอ่านไพ่แล้วเรารู้สึกว่าแบบมัน positive มากๆเลยอะนะคะ happy มากๆด้วยอะในการอ่านไพ่ครั้งนี้นะ เอ่ออันนี้ก็เป็นการอ่านไพ่นะคะ พยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนแรก ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ คือฟังแบบสนุกสนุกไป อย่าไปฟังแล้วซีเรียสแล้วคิดว่า โอ้โห มันต้องเป็นจริงแน่ๆเลย แล้วแบบ โอ้ยนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ก็ไม่ไหวนะเอ่อฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ